30 กันยายน 2562 เวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมพระธาตุพนมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครพนม คณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎร 2 ชุด ประกอบไปด้วยนายชัยยาพรหมมา ประธานคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณ สภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยคณะนายการุณโหสกุลรองประธานคณะกรรมาธิการคนที่2นายแพทย์ประสงค์บูรพงษ์ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการนายสราวุธวังริยาผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่น นางนิรมนพานิชพงษ์พันธ์ผู้อำนวยการกองจัดทำงบประมาณและนายพร้อมพงษ์พฤกธาราผู้อำนวยการกองจัดทำงบประมาณเขตพื้นที่15และอีกหนึ่งคณะที่มีดร.ไพจิตรศรีวรขานในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการปกครองตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ประชุมร่วมกับจังหวัดนครพนมโดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการตัวแทนภาครัฐเอกชนตัวแทนประชาชนในพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหาติดตามปัญหาเกี่ยวกับการใช้งบประมาณของภาครัฐให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันรวมไปถึงการติดตามปัญหาด้านความมั่นคงป้องกันยาเสพติดและการพัฒนาเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของนครพนมเพื่อเป็นการกระตุ้นการพัฒนาทั้งด้านเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวด้านนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็เปิดเผยสำหรับการเสนอของงบประมาณพัฒนาจังหวัดปัจจุบันต้องยอมรับว่ายังมีปัญหาเรื่องอำนาจในการดูแลบริหารจัดการที่ขึ้นอยู่กับส่วนกลางคือสำนักงบประมาณเป็นหลักทำให้กระทบต่อการขับเคลื่อนพัฒนาจังหวัดเนื่องจากผู้ว่าไม่ได้มีอำนาจเต็มในการพิจารณาใช้งบประมาณยกตัวอย่างปีงบประมาณ 2563 ทางจังหวัดนครพนมเสนอของงบประมาณพัฒนาไปยังสำนักงบประมาณ290ล้านบาทแต่ก็มีการพิจารณาตัดไปเกือบ200ล้านบาทเพื่อแบ่งไปใช้ในส่วนของการพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำให้การบริหารจัดการงบประมาณขาดหายไปกระทบต่อการพัฒนาจังหวัดหากเป็นไปได้อยากให้คณะกรรมาธิการมีการเสนอรัฐบาลแก้ไขให้แยกการพิจารณางบประมาณเป็นสัดส่วนและแยกงบพัฒนาท้องถิ่นออกจากกันจะได้มีศักยภาพในการใช้งบประมาณพัฒนาด้านเศรษฐกิจท่องเที่ยวรวมถึงสาธารณูปโภคเต็มรูปแบบซึ่งจังหวัดนครพนมยังมีปัญหาที่อยากให้รัฐบาลสนับสนุนแก้ไขด้านงบประมาณเพื่อใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวให้เป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด
ของเรายังไม่มีนะครับอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งอันนี้ไม่ต้องตอบผมนะฮะ
ยุทธศาสตร์ของเรานะครับเรา มองว่าเราคือมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับในการสร้างสรรค์สังคมและวัฒนธรรมในภาคลุ่มน้ำโขงนะครับ
โรงเรียนสาธิตนะครับเพื่อที่จะรองรับในส่วนต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อรับรอง